สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทางหน้าช่อง TikTok Facebook และรวมถึงแฟนเพจของผมด้วยแล้วกันนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเดอะกานต์บ้าบอลนะครับ หรือว่าไฮไลท์ของเดอะกานต์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีมาฝาก หก คู่ หก ตัวเช่นเคย รวมไปถึงชุดของการสอง ชุดของการสาม และก็ตัวเน้น สอง ตัวนะครับอ่ะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะเจ็บคอนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไปดูนี้คู่แรกนะครับ เป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ เปิดบ้านเจอด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างยูไนเต็ดได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองเป็นสเปอร์เจอทางด้านเอฟเวอร์ตันนะครับ คู่นี้ก็มองที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์และติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นลิเวอร์พูลนะครับ เจอทางด้านอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้มองที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับ ส่วนคู่ที่สี่เป็นทางด้านโฟซิโนเน่นะครับ เจอทางด้านจูเวนตุส คู่นี้มองที่ทีมเยือนอย่างจูเวนตุสได้เลยนะครับ และติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ คู่ที่ห้าเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานเจอทางด้านเลเช่ คู่นี้มองที่เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานได้เลยนะครับส่วนคู่ที่หกคู่สุดท้ายเป็นเลสเตอร์เจอทางด้านลอเจอร์แฮมนะครับ คู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างจิงจอกสยามได้เลย และติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนสำหรับชุดของการสามกับตัวเน้นนะครับ ขอเล่าไว้ให้ในครอบครัวแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้จริงๆนะครับ เข้ามารับได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ เมื่อวานที่ให้ไปก็ถือว่าสดชื่นไปในครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้ในการบ้าบอลหรือว่าไฮไลท์ของรายการต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ